Hello YouTube สวัสดีครับผมตั้มช่องตั้มอยากทำ วันนี้ สัปดาห์นี้ครับมี ตู้ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นตัวละครหญิงที่ผมถูกใจมากเป็นสาวแว่น เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชาแล้วก็พาชมกิจกรรมใหม่นะครับ นี่ครับจะให้ดู เชิบ นี่ครับน้อง emilie นี่สาวแว่นอ้วนกินยาน้ำค้าง นี่แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็เป็นเย่หลานนะครับ ตัว5ดาวเนี่ยมันจะมีตู้มาให้เลือก2ตู้ส่วนตัว4ดาวเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้ง2ตู้ นี่แล้วก็จะมีอาวุธประจำของแต่ละประจำตัวละคร ตัวนี้หอกของน้อง emilie นะครับ Lumidius Energy ดูจากไอ้นี่ละเสริมการทำสถานะเผาไหม้ ส่วนธนูนี่ Aqua Simulacra นี่ของเย่หลาน ธนูตัวนี้สายซับโคตรดีครับ แต่ผมก็จะเลือกไอ้ตัวหอกไว้เลือกไปงั้นนะครับผมคงไม่เปิดเปลือง แต่ก่อนจะเปิดกันเนี่ย ผมจะต้องมี วิธีการในการจะเปิดก็คือผมจะเลือกตัวละครเนี่ยครับที่มันเกี่ยวข้องกับ ตัวละครนั้นมาแล้วก่อนไปเปิด แล้วเรายังต้องเสริมดวงอีก นี่ ผมก็ตัวละคร emilie เป็นธาตุไม้เพราะผมใช้ซีรีส์ธาตุไม้ด้วยนี่เราสายมูทำทุกอย่าง
星と神
แต่ก่อนอื่นผมไปรับของก่อน โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปเสี่ยงเซียมซีกัน เราก็จะมาวัดที่ศาลเจ้าที่อินาซึมะนะครับ นี่เราก็วิ่งไปเสี่ยงเซียมซีกัน ที่เสี่ยงมันจะอยู่ที่ศาลเจ้าด้านหลัง นี่ คุยกับ NPC นี่ น้องกินโด เราก็เสี่ยงเซียมซีแล้วเราก็ ต้องนี่คุยกับน้องเขาเพื่อเอาเซียมซีไปนี่มาเอาใบเซียมซี ก็ส่งแท่งคืนไป แล้วเราก็ไปดูกันว่า ดวงชะตาวันนี้เราเป็นยังไง โชคดี โอเค คือถ้าเปิดได้เจอ โชคร้ายอะไรผมก็จะเลี่ยงไม่เปิดวันนี้นะครับ
すぎる。
โอเค อันนี้ก็มีกิจกรรมนกกระจอก แต่ผมคงไม่อัดให้ดูครับ เพราะว่า มันน่าจะกว่าจะคลิปออก มันก็คงหมดเวลาแล้ว จะเป็นกิจกรรมอีกตัวหนึ่งแทน ผมไปดูมาเหมือนกับว่าตัวละคร Emilie เนี่ย เขาจะมีเพื่อนสนิท เป็นน้องเชฟรียูส <laughs> ผมชอบเรียกน้องเชฟรียูส ผมต้องเอาน้องเชฟรียูสเข้าปาร์ตี้ซะหน่อย เอาซิกวินออกก็ได้มั้ง โอเค นี่ครับ น้องเชฟอยู่ไหนวะ อ๋อนี่
準備はいつでも整ってる。
โอเคเราก็ไปหาจุดเปิดกาชากันต่อ หลังจากเราทำพิธีกรรมทั้งหมดแล้ว เราก็จะต้องไปหาจุดเปิดที่คิดว่ามันน่าจะออกนะครับ มาเปิดตรงนี้แล้วกัน นี่มันเป็นร้านนิตยสาร นี่การร้านขายของ ยืนตรง ยืนที่เดี๋ยวไปเก็บของก่อนใกล้ๆโอเคมาเปิดตรงแท่นวงกลมนี่แหละ ก่อนอื่นเปิดตู้ถาวรลองเชิงดูสัก ทีหนึ่ง อันนี้จะใช้ เพชรคนละสีในการเปิดนะครับพอดีผมมีเหลือพอดีก็เลยมาเปิดดู ได้สิ่งชิว ประเดิมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับดูจากด้านบนผมมีอยู่106เปิดได้106ครั้ง เปิดครั้งแรกเลย โอเค น้องโมคีเลเซอร์ออก ดวงก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ครั้งที่2ต่อ โอเคธนู4ดาวแม่งเอ้ย เริ่มไม่ work ว่ะจุดนี้ เปลี่ยนจุดเปิดแล้วกัน นี่ย้ายโล นี่เรามาเปิดนี่ ร้านแฟชั่น เพราะน้อง emilie ก็เป็นเจ้าแม่แฟชั่นเหมือนกัน น้องแบบทำน้ำหอมแฟชั่นอะไรพวกนี้ โอเคเปิดฟึบ น้องเมาคีมาอีกแล้ว เปิดที่เผลอ แต่ดาบนี้ก็ดีหน่อยโอเค เนี่ยควักขนมมากินละเดี๋ยวรอควักเสร็จ แล้วกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเปิดอีกรอบ โอเคอิ่มแล้วนะ เปิด ก็ยังไม่ออก น้องหยานเฟย น้องกวาง สลับเอามือซ้ายกด ก็ยังไม่ออก กดที่เพยที ก็ยังไม่ออก น้องหยาดเฟยมาอีกแล้ว เอ้ยออกหน่อยเถอะ หมดไป70ตัวแล้ว ตัวเนี้ยต้องออกละ1 2 3กดแม่ง2มือเลย ออกแล้ว5ดาวแล้วดูจะหลุดเลทไหม โอ้ได้วิสิตด้วยสมุด4ดาว ออกแล้วเว้ย
emilie と申します。香水に関するお仕事の依頼でしょうか。他のご用事でしたら、静かな場所に移ってお話しいたしましょう。
ครับ ออกจนได้น้อง emilie นี่ดู นี่อย่างน่ารัก artwork ก็สวย ได้สิ่งหลิงมาด้วย อันนี้ได้มาคุ้มหน่อย จริงผมก็ได้ดาวครบหมดแล้วแหละ ได้มาก็เป็นวัสดุ แต่ว่าถือว่าดีได้สมุดมาอีกเล่มหนึ่ง โอเค ไม่หลุดเลทถือว่าใช้ได้
我々特巡隊は。
นี่ ตั้งทีมไว้ก่อนนี่ทีม เผาไหม้
食材は全部持ったよ。
นี่ดูน้อง emilie สักก่อน นี่น่ารัก เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเก็บไอ้น้องซีรีส์ก่อน ลอยไปลอยมา โอเคเก็บละ เดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันดีกว่า นี่ เราไปเอาตัวน้องมาใส่ไว้ในบ้านก่อนเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ นี่นะครับ นี่ก็คือการเข้ามาเนี่ยเรามาจัดในบ้านแล้วเราก็มาจัดเพื่อนร่วมทาง จะเห็นว่าน้องเนี่ยพอได้มาใหม่ความสัมพันธ์จะเลเวล1มันสามารถเพิ่มเต็มได้ถึงเลเวล10ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆวิธีเพิ่มก็คือเราก็เอาน้องมายืนในบ้าน นี่ตอนนี้ก็คือ ตัวไหนที่ นี่แล้วผมก็จะเอาออก อย่างในที่นี้น้องซิกวินความสัมพันธ์ ยังเวล9อยู่ งั้นเอานิลูออกแล้วกัน โอเค เนี่ยเราก็เลื่อนมา เอา emilie นี่มาใส่ลงไป ต้องวางดีๆต้องเลื่อนก่อนให้น้องมีที่ลง นี่แล้วก็วาง ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางลงไป แล้วก็บันทึก โอเค แล้วเราก็จะขึ้นไปดู โอเคน้องไม่อยู่แปลว่าอะไรแปลว่า น้องไปจุดที่ เฟอร์นิเจอร์เราลงเป็นเซตของเขาซึ่งเห็นไหมข้างบนจะมีของขวัญเพื่อนร่วมทางอยู่ นี่เห็นไหมซ้ายบนของขวัญเพื่อนร่วมทางเราก็จะต้อง ไปหาว่าน้องไปยืนอยู่ที่ไหนเราก็ไปรับของ แล้วก็ออกไป พอดีเนี่ยผมทำเซตเนี่ยที่ในเดี๋ยวดูในแผนที่เห็นไหมน้องจะไปยืนตรงนั้น นี่เราก็ไปคุยพอดีเนี่ยเซตเนี่ยน้ำพุเนี่ยเป็นเซตที่น้องชอบ น้องก็จะมายืนนี่
ルキナの泉は時々思うので、しかし、
แล้วก็
ここは違うようですね。
เราก็ไปคุย เราก็รับของนี่ เราก็ต้องไปดูอีกว่าน้องชอบเซตไหนอีกเพราะว่า ตามเซตที่ผมลงนี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้อีกเซตหนึ่ง
フォンテーヌの郊外、鮮やかな色彩と花の香りは、アイデア探し。
มีบ้านนี่เซตนี้ โอเค เนี่ยถ้าไม่มีอะไรแล้วน้องก็จะกลับไปยืนจุดที่ระวัง เพราะฉะนั้นเราจะไปเช็คในบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะไหนๆก็เข้ามาในบ้านละ ผมพาดูข้างใน คือมันจะมีเซต2อย่างคือในบ้านกับนอกบ้านเซตในบ้านเนี่ยถ้าเป็นเซตที่น้องถูกใจเขาก็จะมายืนอีก แต่ว่าเหมือนเซตในบ้านน้อง emilie จะไม่มีเซตถูกใจอันไหนก็เลย ไม่เป็นไรผมมาเปิดให้ดูแต่ละอัน ไหนๆละ นี่เราสามารถแต่งบ้านได้แล้วบ้านมันจะมีสไตล์ แต่ละสไตล์ให้เลือกกัน ห้องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มีหลายสไตล์ เนี่ยนี่ห้องนอนโอเคเนี่ยพอหมดแล้วน้องก็จะมายืนเห็นไหมมายืนคุยได้ เนี่ย เซตแต่ละเซตจะดูยังไงว่าเซตไหนตัวละครไหนชอบนี่เรามาดูได้เห็นไหมฮะกดไปปุ๊บนี่เพื่อนร่วมทางที่ชอบเฟอร์นิเจอร์เซตนี้เขาจะมีขีดข้างล่าง ที่มีเครื่องหมายถูกคือเรารับของขวัญไปแล้ว อันไหนที่ยังไม่มีก็คือแปลว่าเรายังไม่ได้ให้น้องไปรับซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ก็คือผมไม่มีตัวละครนั้น เนี่ยเราเลื่อนดูได้เราจะเช็คได้ แล้วแต่ละเซตประกอบด้วยเฟอร์อะไรบ้างเนี่ยเราก็สามารถไปสร้างตามนั้นแล้วก็เอามาลง นี่แล้วตัวละครพวกนี้ก็สามารถมาคุยได้
あら、よしよし。
เนี่ยก็บทสนทนามันจะตามความสนิท
あら、大丈夫。
นี่ถ้า emilie นี่เห็นไหมตอนนี้เลเวล1เนี่ยบทสนทนาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเพราะยังไม่ได้คุยก็จะมีแค่อันเดียว
こんにちは。おやすみなさい。今日は何か得ること。
อะไรประมาณนี้ ครับ นี่แมวเต็มบ้านเลยอ๋อ โอเค แล้วก็คือเราจะเพิ่มความสนิทยังไงนี่ความน่าเชื่อถือนี่
この同点。
มันจะมี2อย่างนี่เห็นไหมนี่กดปุ๊บเลเวล10นี่แล้วก็รับเงินด้วย ไอหีบความสนิทเนี่ยก็คือทิ้งไว้วันหนึ่งมันจะขึ้นเองขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นแค่เอาตัวมาหย่อนในบ้านก็พอ ก็จะได้ความสนิท เพิ่มขึ้น เราก็เอาตังค์ไปซื้อนู่นซื้อนี่ ได้อีก โอเค
同点につ
แล้วพอเลเวล10แล้วเต็ม ทำอะไรได้นี่เลเวล10แล้วน้องซิกวิน เราก็สามารถ นี่ไปเปลี่ยนได้ นี่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นน้องซิกวิน นี่แล้วเราต้องมา นี่ตรงภาพประทับใจนี่พอ10 ปุ๊บกดรับมันจะเป็น
決闘は意志の戦いであり、剣は決闘者の心だ。
เหมือนหน้าบัตร ไว้ข้างหลังเราสามารถเปลี่ยนได้นี่สีชมพูโอ้โหหวานแหววเวอร์
心がひるんでいると、いくら剣を振るおうとも、
นั่นแหละ
まるで鞘に収まったままかのように、誰も切ることはできない。
นี่เราก็จะเปลี่ยน เนี่ยก็เปลี่ยนภาพได้โอเค หลักก็มีเท่านี้ต่อไป ผมจะพามาดูนี่เป็นบอสมินิบอสสำหรับในการ อัพ ตีเพื่อเก็บ ของที่ใช้อัพเลเวลตัวละครกันดีกว่าของน้อง นี่ emilie เราต้องใช้มาตีที่ตัวนี้เราต้องเอาเซตมัน ตัวนี้มันแพ้เซตระเบิดนะครับ นี่ผมก็จะมาใช้ นี่สู้นี่ รูปปั้นหินขาวและทองเหลือง
逃げ道はあります。
ตัวนี้แพ้นี่ใช้สายฟ้าและไฟตีให้มันระเบิด มันจะมีเกจข้างล่างอยู่ เราตีให้เกจมันหมด
月のように永遠な。
เนี่ยพอหมดแล้วมันก็จะล้มเราก็จะตีฟรี เนี่ยเรียบร้อย แล้วก่อนที่เราจะมาเก็บของ เราก็เปลี่ยนเป็นตัวน้อง emilie มาเก็บ เพราะว่ามันจะได้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นด้วย นี่กดรับ นี่ต้องใช้เรซิน40โอเค แล้วก็พอดีเราไปซื้อตัวนี้มาเพิ่มพอดีโอเคนั่นแหละก็กด รับ ฟึบนะ เนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่าเพิ่มนี่ค่าความสัมพันธ์เนี่ย Friendship EXP 45 โอเคแล้วก็จะพามาดูนี่อีเวนต์ใหม่ นี่ครับ มันเป็นอีเวนต์ต่อสู้ล้วนๆนี่แผ่นควบคุมพลังงาน มาถึงแล้วก็คุยกับนี่ NPC ฮอสซินี่แล้วเขาจะอธิบายนี่ครับแผ่นควบคุมพลังงานสู้3รอบ ชนะให้ได้มากที่สุดภายในเวลา แต่ละตัวละครก็จะมีนี่กระแสพลังควบคุม แล้วก็จะมีใส่ buff effect เพิ่ม ให้แต่ละทีม แล้วก็มีอันกลางที่ไว้เพิ่ม3ทีมพร้อมกัน โอเค แล้วก็คุย ลูซิโอไปมอนนี่นะ เยี่ยมไปเลย พวกคุณไปถึงจังหวะพอดี มีคำขอมาถึงที่นี่เลยเหรอ เจ๋งไปเลยลูซิโอ ค่าตอบแทนไม่ต้องห่วงหรอกนะ จ่ายอยู่แล้ว เหมือนก่อนหน้านี้เหรอ คุณลืมฉันซะแล้วสินี่ฉันเองฮอสซินี่จริงๆเขาเคยมาหาหลายรอบแล้วครับ แต่เราไม่เคยจำเขาได้ ใช่ที่เคยเจอไง คุณเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ มีความสุขมากเลยมั้ง ว้าว เกิดอะไรดีๆขึ้นเหรอ โดนไล่ออก เนี่ยหมดทั้งทีเนื้อเรื่องมันปั่นพอสมควรเลย การควบคุมฮอสซินี่ โอเค ก็เราก็แค่ไปสู้ตามนั้น การทดลอง ก็พอได้อยู่นะ ยังไม่ได้เล่นเลย ฉันเป็นปรมาจารย์ด้านต่อสู้นี่นะ โอเค เนี่ยครับ ก็จะมีเป็นด่านๆไปตามวัน เขาจะปลดไปเรื่อยๆ ผมก็เลือกไร้เทียมทานไปเลย เพราะว่าจะได้แต้มคูณ10เนี่ย เราก็จะมีเลือกทีมจัดทีมลงไป โดยที่มันจะมีศัตรูเป็นเซตๆมาให้เราสู้ เราก็ต้องวางแผนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็กติกาไม่มีอะไร เนี่ย ข้างบนอ่านดูเห็นไหม เขาจะมีบอกสร้างความเสียหาย เดนโดคอ ไฮเปอร์บูม อะไรพวกนี้จะว่า เพิ่มขึ้น 30% และนี่ก็คือรายการที่ต้องปราบ เราก็ดูว่าเราจะต้องเจอตัวอะไรบ้าง แล้วเราก็วางแผน จัดทีมลงไปเจอ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจัดทีมเลยแล้วกัน พอจัดทีมเสร็จแล้วนี่ก็จะมีให้ใส่เอฟเฟกต์ จะเป็นเอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์หลักของแต่ละทีม เนี่ยมันก็จะมีเราจะมี3ทีมและแต่ละทีมก็ใช้เอฟเฟกต์แยกกัน เอฟเฟกต์นี่ใช้ซ้ำได้นะครับอันนี้เราก็เลือกว่าทีมไหนเหมาะสมกับเอฟเฟกต์ไหน เอฟเฟกต์หลักแล้วก็มีเอฟเฟกต์รอง นี่ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เสริม เอฟเฟกต์เสริมก็เหมือนเดิมคือเราสามารถเลือกซ้ำได้ เลือกให้เหมาะกับทีม ที่เราใช้ นะอย่างทีม นี่ ทีมนี้ก็เหมาะกับการใช้เพิ่มชำนาญธาตุนี่อะไรอย่างนี้ ใช้พลังชีวิตสูงสุด เนี่ยพอเลือกครบทุกทีมแล้วเนี่ยมันจะมี เอฟเฟกต์สั่นพ้องนี่ที่อันนี้สำหรับใช้ทุกทีมพร้อมกัน นี่อันนี้จะมีผลกับทุกทีม
管理します。師匠の技を食らいなさい。痛いよ。グオパーいよ。
ทีมแรกก็ทีมเผาไหม้ครับ นี่ได้มาลองน้อง emilie ให้ดู
再構成します。見せてちょうだい。我に光を。
権限。落ちる。
管理します。話が通じないなら。
じっとしてて熱々でしょ。
貫こう。
師匠の技を食らいなさい。それ、ふっ。
จบไปนะครับ1ทีม ก็จะเป็นทีมที่2ที่เราจัด
具現化せよ。振動の権限。律令。
高評価よろそこギュエグエゲボン。
ここより寂滅の時。
ทีมนี้ผมเน้นสายฟ้ากับพืชนี่ ปฏิกิริยา
裁きの雷。
どうぞ受け取り。
直律令呪言。来光意図美しきかな。律令直呪言。
痛いの飛んでけ。怖くない。怖い。高評価。
直呪言直。逃げ道はありません。稲光、すなわち永遠なり。はっはっふんはっせやそこはっ。
ちょっと失礼。どうぞ受けた。ギュエグエゲボン。
律令直振動の権限。律令。ここより
ทันไหมทันไหมทันโอเค
寂滅の時。
แล้วก็ไปที่ทีมที่3ทีมระเบิดมะเฟือง
全部丸見えね。これこそが知恵の伝。ご安心を。終わりね。いくよ。波の花が共に舞いよ。ふっ、たっほっ、ふっ、よっ、はっ。私のお家にいらっしゃい。
どの目が出るかしら。
覚えたわよ。さあ。ふっ。これこそが知恵の伝道。頑張るよ。それよっ、このダンスをあなたに。やっ。
かかれ。捕まえた。糸よ、工作せよ。
いくよ。
手をつなぎます。めまいが。
かかれ。どの目が出るかしら。
痛くし、
あれれ、お客さんが来たみたい。
はびこりなさい。
痛がっちゃ嫌よ。ダメ。
頑張るよ。
もう、飽きちゃった。
見逃さないで。
เย้จบเรียบร้อย แค่ 7,000 คะแนนนี้ก็ได้เนี่ยทองละก็จบ พอเราตีจบปุ๊บเราก็ออกมารับของ นี่ครับรางวัลการท้าทาย ข้างบน นี่กดแล้วก็รับ โอเค ออก เนี่ยมันก็จะมีรอการปลดล็อกไปแต่ละวัน ครับผม คลิปวันนี้ก็จบแค่นี้แหละครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วพบกันนะครับกับผมตั้มช่องตั้มอยากทำบ๊ายบาย